ทักทายกันด้วยครับอยู่ผมเอง Arnuhitz channel วันนี้ แล้วก็ไม่ได้ลงคลิปมานานเพราะไม่รู้จะเล่นอะไรดีผมก็เล่น ผมเล่น Among Us เยอะ นี่ Among Us กับ คิมก๊อปอะ ก็ซูบ้าก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วเล่นแต่ไอ้อันนั้น Among Us นั่นแหละ แล้วเมื่อกี้ก็เพิ่งเล่น Roblox มาตอนนี้ รู้แล้วจะเล่นเกมอะไรเล่นเกมไม่ง่ายเลยอย่าง Slither dot io เกมเก่า อัปเดตล่าสุดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่คือผมก็เลือก skin นี้มา ผมไม่รู้มันได้จากอะไรแต่ผมผมคิดดูว่ามันจะเป็นมันอาจจะมาจากรีวิวผมก็เลยลองไปรีวิวเกมดูก็ได้มา อันนี้ผมจำได้เป็นของยูทูบเบอร์แล้วก็เพื่อน อันนี้ก็น่าอยู่ด้วยแต่ผมก็ไม่รู้ใครอันนี้เป็น คนหนึ่งอะ เพราะมันอยู่ระหว่างคนนี้ซึ่ง อันนี้ผมว่าผมรู้จัก คนนี้ก็รู้จักแต่คนนี้ไม่แน่ใจแต่คนนี้แหละ คนนี้รู้จักอยู่คนนี้รู้จัก คนนี้เป็นคนที่ผมรู้ อันนี้ผมไปรีวิวมาก็ได้แหละ นี่อันนี้สวยดี นี่แคนาดานี่สวิตเซอร์แลนด์ อันนี้ลืมแล้วสเปนปะ ลืมแล้ว อันนี้เวียดนามเหรออันนี้อาร์เจนตินา ไออะไรนะ อีควาดอร์อะไรที่อยู่อเมริกาใต้ นี่ไทยแลนด์ป่ะ แต่ก่อนผมใช้ไอ้เป็นลายเพื่ออุ้ยสวย ไม่เล่นนานเนี่ยอะไรเนี่ย W อันนี้อังกฤษ หมุนหมุนเดดพูล เป็นสีนี่อะไร นึงผมจะหานั่นก่อนไอ้พึ่งเนี่ย ตอนเด็กๆผมเคยเล่นเกมนี้อยู่แล้วผมก็ชอบมันมากว่าไอ้ skin ผึ้งมาไหนเนี่ย แค่นั้น นี่นี่นี่ นี่แต่ก่อนผมเล่นอันนี้ มันสนุกมาก เล่นกับ เอ ไอ แล้วมันก็ได้เยอะเลย เอานี่กว่าไทยแลนด์ ในไทยแลนด์ จริงๆเราสร้างได้เองได้นะ เล่นกับ เอ ไอ ดีกว่าเล่นจอยสติ๊กแต่ก่อนใช้นิ้วไม่รู้ทำไปได้ไงลืมแล้วเล่นไง กับนิ้วนะเลยใช้จอยสติ๊กเดี๋ยวนี้ขนาดเกมจอยสติ๊ก มันตั้งไม่ได้ด้วยว่าให้จอยสติ๊กใหญ่ขนาดไหน แล้วบอทมันตั้งชื่ออะไรของมันเนี่ยทอมลิดเดิล โอ้โหมันตั้งชื่อ ผมคุณคุณนะทอมลิดเดิลนี่อะไรนะ ใช่วอเดอร์มอร์ไหมไม่ใช่ เอ ไอ มันก็รีวิวเป็นด้วยเหรอเนี่ย รีวิวยังไงอะ มานี่ งอนบอทนะบางทีเดี๋ยวมันก็มาวิ่งชนเรา มันก็มาวิ่งแข่งบางทีบางทีก็วิ่งไปมา ที่ก็ล้อมยังให้ล้อมบางทีก็ม้วนมันกิ้งกือ ไง แล้วนี่มันก็สีเหมือนกันเนี่ยทอมลิดเดิล เอเอา นี่ มานี่เลยมานี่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 ไอ้นี่ก็สีเหมือนกันอีกอยู่ใกล้กันเนาะเอาตายเลย ผมว่าสนุกอะไบโอสนุกกว่ามีแบบทีมด้วย แต่ไม่มีเพลย์กับ เอ ไอ เฮ้ยเพลย์กับ เอ ไอ มันก็ฝรั่งแล้ว นี่คนปกตินะเนี่ย เอ เอฟ เค เนี่ย อาจจะวิ่งตรงไปไหนก็ได้แล้วก็ ให้มัน เอ เอฟ เค อะ มันก็มีบ่อยอะมีเยอะ เฮ้ยแป๊บนึงทำไมสีเปลี่ยน อ๋อ งงดี อันนี้เจลลี่ ยูทูบเบอร์สองคนที่ผมรู้จักคือ เจลลี่กับ จัดโลโก้ใช่ไหม นั่นแหละ ผมไม่รู้ทำไมอยู่ Slither ได้ หรือคนสร้างเขาชอบหรือเปล่า ผมก็เพิ่งรู้ไปไม่นานแล้ว มันก็เป็น ก็ อะไรสักอย่าง จำชื่อไม่ได้ละจำชื่อแต่ของในเกมก็ เฮ้ยไอ้นี่บูลลี่นี่ว่าเออ ขอหน่อย ไปจิกของเขามา จับหน่อยโอ้ยโอ้ยแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแต่ไอ้นี่ไอ้นี่มันไอ้ที่ตัวใหญ่แล้วก็มันเล็กหรือเปล่าเนี่ย ไอ้ที่ใหญ่ๆเบิ่มๆเมื่อกี้ ที่แบบ ตัวเบลเลอร์เลยที่บอกว่าเอ๊ะเมื่อกี้มันสลับ ไอ้เนี่ยกลางเล็กแล้วมาเกิดที่เดิมเลยนะเนี่ย เฮ้ย โอ้โหนี่ไงไอ้พวกวิ่งเร็วๆเนี่ย นี่แหละ คือผลว่าห้ามวิ่งเร็วๆไม่งั้นคนอื่นจะ กินสปุน ผีอะไรผีปอบจบ คือทุกคนเป็นหนอนปอบ เป็นผีหนอนปอบ ก็เลย หนอนผี หนอนผีเสื้อ ผีเสื้อปอบ ผมมีเต็มเลยอะ ตรงกลางนี่มันมีเรื่องเยอะแยะจังเลย เพราะคนอื่นเชื่อว่าตรงกลางมีเรื่องเยอะแยะก็เลยมากันต่อ เคยเห็นไหมใน Roblox อะที่มี Piggy but one hundred player เอาจริงเข้าไปเพราะมีร้อยคนมาทำให้คนเยอะ แต่เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์มันขยายให้มีร้อยคนด้วยมั้ง อ่าไม่ถึงหรอก อันนั้นก็เยอะเลย ต้องไปดูอีกทีเฮ้ยเพซาโตตาย ไม่ เออ สม นะผมต้องเปลี่ยนเป็นอันนี้ เออจะได้ให้คนที่ว่าผมเป็นยูทูบเบอร์ ไม่ใช่ไหม กี้เขาใช้อะไรนะ อะไรมีตุ่ม บราซิลด้วย อยู่คนบราซิล ใช่ไหม มีชื่อของด้วย พี่ลูก้า มาตอนนั้นไม่เห็นชื่ออะตอนนี้เพิ่งมาเห็นชื่อ มามาเพิ่งมาเห็นตอนนี้ อ๋อ ชื่อลงจางลงเรื่อยๆ คิดว่าจะจางเร็วกว่านี้ จางช้าจัง อันนี้ก็ โอ้ย จะไปตรงกลาง เดี๋ยวขอกินสดก่อนไง อ้าว ไม่กินอีก ไม่ มีตัวใหญ่ ไปนู่นกัน ไปไปตรงกลาง เออ เดี๋ยวเล็กไปไหม จำได้มีทริคหนึ่งเขาคนไปตรงกลางใช่ไหม ผมว่าเคย บอกว่า ตัว ตัวใหญ่แล้วก็ไปอยู่ตรงขอบ แล้วคนที่เพิ่งเกิดใหม่ส่วนใหญ่ก็ บางทีก็เกิดตรงขอบอ่ะ แค่ skin นี้มีอยู่ป่ะเนี่ย เนี่ยเห็นคนมีเพียบเลยเนี่ย เนี่ยสองคนเนี่ย ถึงว่าทำไมไอ้นั่นมีตัวเล็กไอ้นั่นตัวใหญ่ มีคนขวางทางตรงกลางอยู่อ่ะ นี่คนนี้อันดับสามอันดับสี่ สีฟ้าฟ้า คือก็กิน หนอนที่ขอบไปเรื่อยจนอันดับหนึ่ง จำได้อยู่ อันดับหนึ่งเลยอะคืออันดับหนึ่ง แล้วก็ไม่มีใครหาเจอด้วย แบบ เฮ้ยอันดับหนึ่งคนนี้ไปไหนเนี่ย จะล้มสักหน่อย แล้วก็ทริค แต่มันน่าเบื่อไปหน่อย เมื่อกี้ก็เสียงมาก ไม่รู้ทำได้ไง เออ เนี่ย มันชอบแบบนั้นแหละ มันกดสองทีเหมือนเดิมมันเนี่ย มัน มันยังเอาไอ้การตั้งค่าเดิมมาอยู่เลยเนี่ย กดสองทีเนี่ย ไม่ต้องกดปุ่มเลยเลย ไม่ต้องไปกดปุ่มเลย ที่มันก็ปุ่มยาวมันมา อันนี้ก็ โอ้ เดี๋ยวมันได้เยอะนะ ลืม ผมเสียวพวกวิ่งเร็วมากเลย วิ่งเร็วแล้วอยู่มีปาดหน้า นี่กินขี้ ไอ้ที่ถ้าเป็นจุดๆต่อกันแบบนี้แสดงว่าเป็นของ ใครบางคนที่วิ่งแล้วทิ้งไว้ อ่ะ อันนี้ เอ เอฟ เค จริงๆอันนี้คงเป็นเกมโทรศัพท์นะ ฉะนั้นเราต้องเรียกว่า เอ เอฟ เอส คือ away from screen เพราะ เอ เอฟ เค คือ away from keyboard และโทรศัพท์มันไม่มีคีย์บอร์ด คือไม่นับไอ้คีย์บอร์ดที่มันขึ้นมาแล้วให้เรากดนะโอ้โห เราจะไม่เสี่ยงขนาดนั้น ถึงแม้เมื่อกี้เราจะไปจะไปต่อคนอื่นเพื่อเอามา อย่างน้อยก็รอดแหละ โชคดีไป เฮ้ย ไม่มีใครมากิน เออ เรียบร้อย กลับมากินไม่ทัน นี่ เอาอีกแล้ว งานเดียวทันเรื่อง กระต๊อดกราฟ นะออกได้ไหมล่ะ อันนี้กด ซึกแซก เอา อุ้ย ตัวใหญ่สองตัวเลย ไอ้นี่มันนับเป็นเสียอะไร สีดำสีน้ำเงิน น่าเป็นสีน้ำเงิน อันนี้คนดับหนึ่งเมาไม่รู้ชื่อเมื่อกี้ เอามา วาย ได้อยู่มีครั้งหนึ่งที่ตัวเล็กมากๆ แล้วเจอตัวใหญ่มากๆ แล้วก็พอวิ่งไปจนตัวใหญ่ตัวใหญ่หายวับไปเลย ครั้งหนึ่งที่วิ่งบนอยู่ โอ้นี่ไงแล้วเริ่มเกิดมาเจอเลย เจอเลยขอโทษครับ ไอ้นี่คนเดิมมั้ยเนี่ย เออเซิร์ฟเดิมมั้ยเนี่ย โอ้ไอ้นี่ตายเรียบร้อยเรียบร้อย อาหารอันโอชะ นี่คือคำประจำตัวที่ผมเรียกบ่อยๆ โอ้โห ไอ้นี่ฆ่ายับเลย แหมพวกเล็กๆนี่มันอันตรายจริงๆเลยนะเนี่ย เขาต้องพูดยังไงว่าทารกเขาคิดอะไรกันอยู่ ดีแล้วที่เราโตมาเนี่ย เออยังไงเราเกิดแต่ทารกเลย ว่าทารกก็เหมือนว่าตัวเอง เพื่ออะไรไม่รู้ ไงเล่ามีคนถูกขังคุกไปแล้วหนึ่งคน เอ๊แต่ก่อนผมเรียกว่าพยาธินะ ไม่รู้เพื่ออะไร เพราะอันนี้มันเหมือนหน้าไง โอ้โหไม่นะโดนล้อม ไอ้ตัวเล็กนี่อันตรายมันวิ่งเร็วมาก เฮ้ยมันวิ่งแข่งกันไม่ได้เพื่อน เฮ้ยไม่เอาไอ้ขี้หมดตูด เอา อย่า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 หาเรื่องนะ ถ้าแกจะแลกกับชีวิตน่ะ กิ้งกือกิ้งกือนี่น่ากลัว อันนี้หนอน ที่วิ่งอยู่บนหกเหลี่ยม ผมจำได้อยู่มีคนใส่มอด texture pack ที่พื้นหลังนั้นเป็นไม้หมดเลย แล้วนี่อะไรเนี่ย เขียวๆเรืองแสงสลามเหรอ เย้ นำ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  นำนำนำอู้ไม่ยาวจะไม่มีคนแกล้ง มีคนแกล้ง มันจะมีคนแกล้งด้วยเหรอ ต้องคนแย่งดิ สวัสดีตัวเล็ก เนี่ยตัวเล็กมันมันจะปาดหน้าเราได้ทุกเวลา แหมเด็กๆอันตรายจริงๆนั่นแหละ นี่ก็จะเอาให้ได้เนี่ยเอาอะไรเอาจุดเหรอ เอามาต่อศพ โหยาวเลยงาถึงศพเลย อ่าเราประมาทไปนะ อุ้ยโอ้โหอาหารนั่นโอ้จ้ะ โอ้ยเสียดายอยู่นี่เนี่ยเวลาสีดำตายมันจะกลายสีม่วงเลย ทำไมสีม่วงเป็นสีเข้มที่สุดที่เกมนี้สามารถทำได้ออกมาเป็นแสงออโรราล่ะ น่ะคิวไปหาเราเองวะน่ะ สีเหมือนกันน่ะชอบมีคนสีเหมือนกันแบบนั้น น่าจะแปะชื่อที่ตัวเลยจะได้ไม่ต้องงง ชื่อไปอยู่ที่หน้าทำไมอ่ะเนี่ยเจอสีปุ๊บมันก็โดน โดนแกล้งโดนแกล้งโดนแกล้งมันชื่อเลยวิ่งวิ่ง เสียวปี๊บเสียวปี๊บ เสียวปี๊บ เสียวแป๊บเสียวแป๊บเสียวแป๊บโอ้โหมีคนเพียบเลยอะไอ้พวกนี้จะปาดหน้าเราตอนไหนก็ได้เนี่ยเห็นไหมไอ้ตัวเล็กเนี่ยอันตรายน่ะปาดหน้าเราได้ทุกเมื่อเลย นี่ไม่ เอ เอฟ เค ก็ไม่มาเดินกินศพมั้งต้องหมอเลื้อยดิ มั่วหมดละ เฮ้ย โอ้ยนี่ อย่าบอกนะตัวเดิมไม่ใช่อ่ะตัวเดิมนู่น แต่ญาติกันแน่เลยเนี่ยชอบแบบนี้วิ่งวนนะไอ้นี่บอทปะเนี่ย เออที่นี่เป็นออนไลน์นะเพื่อน ต้องเลื้อยตามตัวเองให้ตรงเป๊ะๆไม่งั้นโดนแชทนิดเดียว ไปคุยกับรากมะม่วงซะ ร้อนไหมไม่เอา ร้อนมันต้องรอนานแต่ตัวใหญ่แล้วก็ไม่ต้องรออะไร เฮ้ยแต่รอไปเลยร้องได้ก็ร้องไป ไม่ตั้งใจนะครับอยู่ดีเจอหางตัวเองอยู่ดีวิ่งวนอยู่เลย ดูตัวตัวเองวิ่งวนอยู่ ในวงกลม เอ๊ะแกไม่มีสิทธิ์แล้ว เอาใจร้ายใจใจร้ายไปหน่อยเอ้ย เมื่อกี้เองกินเพื่อนศพตัวเองไปแล้วเหรอ เพื่อนศพเพื่อนศพคืออะไร กินศพเพื่อนตัวเองเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันชอบมาปาดหน้านะฮะ เป็นอะไรนักหนาเนี่ยฮะ จะฆ่าตัวใหญ่ให้ได้เพื่อจะครองสถิติมาเหรอแล้วก็มีคนแย่งไปอีกเออนั่นแหละ ไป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 กินกันตรงนู้นไปอย่ามายุ่ง เนี่ยหาเรา เออเรียบร้อยตามไปถึงอย่าแย่งนะ ถ้าแย่งเนี่ยจะบีบเลยนะ อ่ะบีบก็ได้ ไอ้นี่มันก็ไม่ปาดหน้านะไอ้นี่เด็กดีนะ แต่ปล่อยไปมันก็จะทำลายห่วงโซ่อาหารไปอีก ห่วงโซ่อาหารที่ปลาใหญ่กินปลาเล็ก เราเป็นงูแล้วเริ่มเนี้ยกิ้งกือมากกว่าไอ้นายกิ้งกือ อันนี้งูงูจะไม่ม้วนจนติดกันโอ้แต่โดนล้อมแล้วอะ เนี่ยไอ้ม่วงเนี่ยไอ้ม่วงเนี่ย ไอ้ม่วงส้มเนี่ยมันจะล้อมเราเนี่ย โอ้ย เนี่ยเนี่ยมันชอบวิ่งเนี่ยอยู่ดีมันก็วิ่งเดี๋ยวเลยเนี่ย
ทุกการเดินทางคือการออกไปท้าทายชีวิตให้ถึงที่สุด
นี่ปรับเป็นจอยสติ๊กเลยนะไม่ปรับเป็นลูกศรหรือนิ้วปรับเป็นจอยสติ๊กเลยเนี่ยทำไมกดสองทีมนี่เป็นนั่นเลยอะ
ไปให้สุด
ทำหนอนเองดีกว่า อืมอะไรดี ต้องไทยแลนด์ก่อนไทยแลนด์ เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะ ไทยแลนด์แบบนี้ดีกว่าเนี่ย อะไรแบบต่างแสงอ่ะ นะ นะ ไม่ต้องไทยแลนด์นี้ เนี่ยนะไทยแลนด์กิ้งกือ แป๊บนึงนะ มันเยอะไป ไม่ใช่ นั่นนะมันคืออะไรนะเอออย่างนี้ เออมันต้องแบบนี้ต้องแบบนี้ นี่ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์ มา ไทยแลนด์แบบเสริมเกราะหน่อยวิบวับเลยอุ้ยศพ เริ่มมาต้องโชคดีอันนี้แหละ โอ้ยขอด่า
ทุกการเดินทาง
ขอสาบแช่งนะ
คือการออกไปท้าทายชีวิตให้ถึงที่สุด ไปให้สุด
ตั้งสิบหกนาทีเองอ่ะเนี่ย อ่านยัง จบนาทีครึ่งแล้ว เดี๋ยวเล่นมานานแล้วอู้เดี๋ยวไกลเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีตัวใหญ่มาเก็บศพเราไหมเนี่ย ยังมีคนอยู่ที่นี้อย่างไหนที่มีตัวใหญ่อยู่โอ้โหมีตัวใหญ่ เอฟ เค เปล่าเพื่อน ได้กินฟรี <laughs> โอ้ตัวใหญ่เพียบเลยอะ ไอเนี่ยจะแบบ เจอศพเยอะแยะจน แม่ไปตรงกลางอะคือลืมแล้วว่าตัวเองต้องไปตรงกลางหรือเปล่า เพราะคนส่วนใหญ่ไปตรงกลางกัน โอ้นี่ก็ใหญ่เบ้อเร่อเลย เดี๋ยวนี้พวกพวกนี้มันรู้ทิศกันแล้วเหรอ โอ้โหยาวหางว่าวเลย หยุดอีก เอาไปตรงกลางหน่อยครับลงลงล่างหน่อย ลงไปหาไอ้นี่อีก สาหนีแล้วต้องลงมาหาอีก อ้อมหน่อย นี่ห่างใช่ไหม ไอ้นี่มันล้อมนี่หว่าเอาไม่ใช่ นี่บนอยู่ทำไมเนี่ย อย่าขวางที่จะไปตรงกลาง เออขอบคุณ อย่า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  Thank you อย่านะนี่ของเรา อืมแหละ หาไปสักคน อ่าเอาอีกแล้ว เสียพลังงานเปล่าๆ เอาไอ้นี่ กวนทีน มันกวนทีน อุสโลโก้ อุ๊ นี่นี่ มงมงส้มอู้ยาวไว้นี่ อู้ อู้ใส่ตีไม้อ่ะไอ้นี่แย่ง ไอ้แกล้งไอ้แกล้งไอ้แกล้งมาแย่ง โอ้ฆ่าได้ตัวใหญ่สุดท้ายมีคนเยอะไม่น่าฆ่าคนที่ที่ที่มีคนเยอะๆในที่ เอ้ยไม่น่าไม่น่าฆ่า ไม่น่าฆ่าคนในที่ที่คนเยอะเออช่าง เอ้ย ศพ เราเป็นต่อศพ ตัวเล็กมาไม่ทันวิทาก มีทากด้วย ที่ที่ของนอนนะเฮ้ย ทากมาได้ไงเนี่ยในก่อนของเคยเล่นทากนะมันสวยดิ มีคอแบบแต่น่าเกลียดไป ไปพิษ ไอ้นี่ยาวแล้วมันจะมาล้อมเหรอเราใหญ่เราไม่ยาว ไอ้นี่ทำไมไม่มีชื่อเนี่ยชอบมีคนไม่มีชื่อเนี่ย กูวิ่งตรงแล้ว เดี๋ยวจะกินเจลลี่ เราอยู่ที่นี่นะ ถ้าเป็น ถ้ากินกิ้งกือในชีวิตจริงบอกเลยว่า หนี เคยเจอจิ้งกิ้งกือสีเทาในบ้าน เพื่อนบอกว่ามันกัดคนที่ถ่ายรูปมันตาย ก็อื่นก็ ฟาวฟูเทจ The Back Room ไม่ใช่ เอ้ยฟาวฟูเทจ นี่งูกินหาง ผมเคยเห็นงูกินหางตัวเองอยู่ กินเนี่ยกินจริงๆแหละกินหางตัวเองอะนี่อะไรจะล้อมเหรออ๋อเปล่า เอ๊ะกินไม่ดีหรือเปล่าเราเนี่ย เก็ตเดย์ไม่ได้เลย โอ้มีศพเพียบเลยอะแต่มันบังไว้อะ เขาต้องเรียกว่า อะไรอะ เนี่ยเป็นก้อนๆของแสง บอลเหรอลูกบอล ลูกไฟเออเรียกว่าลูกไฟลูกไฟมันคือลูกไฟนะ คนเรียกมันลูกไฟนะเพราะมันเป็น ลูกกลมๆแล้วก็มีไฟ ต้องเรียกว่าลูกไฟ เป็นลูกๆมีไฟ ลูกกลมๆอันนี้มันล้อมแล้วอะล้อมใครอะล้อมตัวเอง กินหางอีกแล้ว ไอ้ยิมจะล้อมตัวใหญ่เหรอเนี่ย ขวางไว้ ไอ้ไอ้นี่ล้อมใครอะ โอ้โหอาหารเพียบเลยแล้วนี่หางเมื่อไหร่จะไปนะเออ ว่าอาหารเพียบเลยอะ มันเจอของที่มีอาหารเยอะแยะแล้วไม่มีใครเข้าไปได้มันถึงมีอาหารเยอะขนาดนั้นไงเพราะไม่มีใครเข้าไปกินเลย มันล้อมมาอยู่นานมากแน่เลยอะ อาหารข้างนอกหมดเกลี้ยงแต่ข้างในมีเยอะแยะ น่าจะสปอนใหม่มาเยอะแยะไอตัวเล็กนี่ เห็นไหมอันตรายมากเลยพวกตัวเล็กเนี่ย ภาพไม่ได้นะ ภาพสายตาไม่ได้นะ โอเคตัวเล็กใหม่มา ขอกินข้างหลังหน่อยอ้าวมีคนไปพุ่งชนอีก ยาวด้วยยาวกันนะเนี่ยเราเนี่ย ก็กินหน่อยอันนั้น เอ เอฟ เค แน่เลยอะเออไม่ เอ เอฟ เค ไม่กินศพไอ้คนที่ไปชนล่ะ เออ อู้ ตรงนั้นก็มี ระวังนะมันจะมีตัวนี่ไง ยังดีนะที่มันไม่วิ่งอ่ะอุ้ยไอ้นี่ไงล่ะอู้ นี่แหละมันถ้าใหญ่ไปเดี๋ยวก็ลำบาก หน้าด้าน อุ๊ย ถ้าหัวใหญ่หน้าก็ใหญ่ถ้าตัวใหญ่ หัวก็ใหญ่สิ พูดเลย หน้าใหญ่เดี๋ยวหน้ามันจะไปชนของอะไรเยอะได้เยอะขึ้น พอตัวยาวแล้วก็คดไม่ได้เยอะ โอ้ยตัวเล็กเนี่ยมันน่ารำคาญเห็นไหมเนี่ยตัวนิดเดียวชนนิดเดียวตายเลยนะ เอาไอ้นี่จะล้อมอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยขอสาบแช่ง
ทุกการเดินทางคือการออกไปท้าทายชีวิตให้ถึงที่สุด ไปให้สุด
เนี่ยแล้วพวกนี้มันก็จะตายต่อไป เพราะมีคนมาแย่งศพ คือจริงควรตัวยาวๆนะก็มาล้อมไม่ใช่ตัวเท่ากันแบบนี้มันอันตราย เวลาล้อมเนี่ยเวลาเราเข้าไปอะคือตัวมันก็จะหลุดออกแล้วก็จะมีตัวเล็กๆวิ่งมันก็ตายมันก็เคยเป็นอยู่ บ่อยแล้วนะ นะ นี่ ต้องไปฟาร์มกับบอท ฟาร์มความสนุก รอให้บอทมาวิ่งชนแล้วก็พอ บอท สั้นไป ขอยาวกว่านี้หน่อย อุ้ยนั่นเยอะแล้ว คือเวลาบอทตายมันจะแบบสีแบบนี้นะสีลุ้งเลย ไม่รู้เพราะอะไร เมื่อกี้มันสีส้มใช่ไหมเนี่ยตายเป็นสีลุ้งเลยเนี่ย Amazing Thailand เดินละ แล้วของบอทเนี่ยวิ่งเร็วมากๆมันถึงล้อมง่ายไง ล้อมไปเลย สั้นไปอีก ไม่เป็นไรล้อมไปเรื่อย วนรอบๆเนี่ยแหละ ให้มันไอ้นั่นไม่ได้ เออเรียบร้อยตายหนึ่ง มา อีกตัวนึงก็น่าจะง่ายเพราะตัวเล็ก โอเค มันก็วิ่งชนเองแหละมันไม่ม้วนตัวหรอกเหมือนคนอ่ะ มันก็เลยไม่มารบกวนปัดหน้าเราด้วย เนี่ยมันจะม้วนแบบนี้เลย ถ้าเราตัวใหญ่พอเราก็จะเลื้อยไปแล้วก็ค่อยๆกลับมาได้ โอเคตายแล้วมั้ง นี่กินเรียบกินเรียบ บางทีก็ตายกันเอง ผมเคยไปที่ขอบมันก็ตามมานะ แล้วผมก็รอให้มันชนขอบ เออลืมไปชนขอบมันหาย แป๊บนึงผมจะไม่ชนขอบลูกยินสด ไม่ใช่นะหมายถึงชนให้มันชนขอบหลอกให้มันตาย จะเลิกตามมาสักทีเนี่ยบอทบอทอันนี้มีมีกี่คน อีกตัว คือไอ้คนที่อันดับเยอะๆนี่มันอยู่ไหนอะคือเกมนี้เราเกิดตรงกลางอุ้ยคนไทยนี่ หนอนไทยหนอนไทยมานี่หนอนไทยหนอนบอท คนอื่นก็ไม่ค่อยมี มันนี่เลยจะล้อมให้หมด อืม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 ไม่ถึงอีก ไป อันตรายทั้งหลาย นะแค่นี้พอ ไม่ถึงอีก ตายหน่อยได้ลดเออลดประชากรลง ลดพื้นที่ลงด้วย กิน เฮ้ยไม่นะหลุด เออแบบน้อย จริงมันจะหดลงเรื่อยๆเองนะ นี่ มันไม่ต้องมาหดลงเอง มันจะหดลงเฮ้ยนี่ไงเล่าอันตรายเนี่ย มันต้องอย่า พลาดสายตาจากมัน ไอ้พวกบอทนี่อันตรายเหลือเกิน ถ้าเป็นคนมันจะมีความคิดแต่นี่บางทีก็พุ่งชนไปเอง ไปแล้วจะไปคอมแมปให้ดูจะให้รู้ว่ามันตามมาไม่เลิกเลย เห็นตลอดโคเรียโคเรียบ้าเลยแล้ว รอให้หมด เนี่ยแหละ อีต้าเหรียญไม่ใช่ ไม่ให้ ไม่ให้ออก ที่มันเล็กลงเรื่อยเออ คือบอทเนี่ยมันจะสีรุ้งหมดเลย ถึงแม้จะเห็นเป็นลายนี้แต่สีของมันคือสีรุ้ง แต่ลายของมันคือลายอันนี้ สีของมันคือสีรุ้งแต่ลายของมันคืออันนี้ ไม่ใช่ลายรุ้ง ถึงแม้ตัวมันจะสีรุ้ง ตัวมันจะเป็นตัวตีลายสีรุ้งอะ สีมันก็รุ้งแหละ มันจะทุกตัวมัน ไม่สีรุ้งหรอกมันสลับมาแหละแบบสีหลักสีอะหลักสี ล้อมันกินกันเกนกินกินกันเองกัน อย่างนี้ไม่เข้าพวกเนี่ยไอ้ต้าเหรียญเนี่ยมันชื่ออะไร มันพร้อมกันด้วยนั้นยังไงแล้วแย่งกันกินก็อู้ยเข้าไปทำไมอะ
ทุกการเดินทาง
จะครึ่งชั่วโมงแล้ว
คือการออกไปท้าทายชีวิตให้ถึงที่สุด
งานนี้สวัสดีครับ